นอกจากเสื้อยืดจะสวมใส่ได้ง่ายแล้วนะคะ แต่ว่ายังถูกใช้เป็นสัญลักษณ์เรียกร้องทางสังคมอยู่หลายครั้งค่ะ ติดตามได้จากไทยบันเทิงในคืนนี้ค่ะ
สื่อความหมายชัดเจนด้วยถ้อยคำกระชับ เลือกใช้เสื้อยืดคอกลมสีขาวแขนยาวเพื่อให้เคลื่อนไหวสะดวก ยิ่งต้องสวมเพื่อเดินรณรงค์บนท้องถนนก็ช่วยกันแดดได้เป็นอย่างดี เบื้องหลังงานออกแบบเสื้อยืดตัวล่าสุดของเอกวิทย์เตระดิษฐ์ที่ใช้เวลาเพียงข้ามคืน เพื่อให้ทันกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ด้วยข้อจำกัดด้านเวลา การหาคำพูดสั้นๆกินใจ คือความท้าทายของนักออกแบบเสื้อยืดเฉพาะกิจ นอกจากคำพูดโดนใจและการใช้ศิลปะมาเพิ่มลูกเล่นให้เสื้อยืดรณรงค์แล้ว หลายครั้งที่ผู้สวมใส่ โดยเฉพาะคนมีชื่อเสียง ช่วยทำให้ข้อความบนเสื้อยืดมีพลัง และเรียกความสนใจจากสังคมได้เป็นอย่างดี
ผมว่ามันก็มีมีประโยชน์เยอะนะครับ เพราะว่าเซเลบเนี่ย มันคนมันรู้จักมากกว่า สถานีรู้จักมากกว่าบริษัท รู้จักมากกว่าอะไรทั้งสิ้นมันเป็น เป็นกระบอกเสียงของสังคมได้ครับผมแต่ว่าทีนี้ส่วนใหญ่เซเลบเขาก็เขาก็มีค่าตัวของเขาใช่ไหมครับมันก็เป็นกระบอกเสียงทางการค้าไปเยอะ ก็เป็นการดีถ้าจะเห็นเซเลบที่เขาหันมาสนใจด้านสังคม แล้วเอาเอาพลังที่เขามีในการดึงผู้คนนะฮะซึ่งมันไม่ใช่แค่พันคนหมื่นคนมันทีละเป็นแสนเป็นล้านคนได้นะครับ มันเยอะจริงๆเขาก็ดิกกระดิกตัวนิดเดียว มันก็เป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ได้
อยากให้นึกถึงเวลาว่าเราเป็นนักกีฬาแล้วไปดูกีฬา ไปเป็นเราเป็นนักกีฬาแล้วกำลังเดินลงสนามฟุตบอลอย่างเงี้ยแล้วมีกองเชียร์ใส่เสื้อทีมเราอยู่มันมีพลังนะ อืมมันอาจไม่ต้องมีธงไม่ต้องมีเสียงโห่ร้องหรอกแค่เห็นคนใส่เสื้อสีเดียวกับเราอะไรอย่างเงี้ย มันมันก็มีพลังในมันเป็นการให้กำลังใจคนทำงานได้ได้ค่อนข้างมากทีเดียวนะฮะ แล้วอีกอย่างคือมันเป็นของที่เราต้องใส่อยู่แล้วเพราะฉะนั้น มันไม่รู้สึกลำบากในการที่เราจะต้อง ต้องใช้มันในงานรณรงค์
ในต่างประเทศ เสื้อยืดถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ในการแสดงความคิดเห็นหลายครั้ง เช่นวิเวียน เวสต์วูด ดีไซเนอร์คนดังได้ออกแบบเสื้อยืดการกุศลเพื่อร่วมรณรงค์ประเด็นสิ่งแวดล้อม และยังเคยใส่เสื้อยืด I am Julian Assange เพื่อสนับสนุนผู้ก่อตั้ง WikiLeaks เว็บไซต์เปิดเผยข้อมูลลับของรัฐบาลและองค์กรต่างๆทั่วโลก